มาค่ะมาพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะแม่บ้านอเมริกาก็กินอิหยังมาเบิ่งกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่บ้านอเมริกาค่ะจากช่อง Oravee Channel ค่ะมื้อนี้พี่หนิงกลับมาอีกแล้วนะคะเนาะมาพ้อพี่น้องอีกแล้วนะคะมาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้พี่หนิงได้อิหยังกินเที่ยงนะคะเพราะว่าตอนนี้เวลาที่อเมริกาก็ประมาณเกือบบ่ายสองแล้วนะคะพี่หนิงก็หิวข้าวนะคะก็เลยมาเบิ่งในครัวว่าเอ๊ะมีหยังเฮ็ดกินได้น้อก็เลยมาเห็นว่าเออเจ้าของเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะไว้นะคะเป็นตุ๋นเนื้อไว้ตั้งแต่มื้อวานนะคะเฮ็ดสตู beef ไว้นะคะตั้งแต่มื้อวานก็เลยเอาน้ำสตูนะคะที่อุ่นไว้เสียบปลั๊กไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดเอาให้เบิ่งนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะมื้อนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นใส่ยาจีนแล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะพี่นิ้งก็เฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะเส้นหมี่นะคะมากินกันเลยค่ะพี่นิ้งก็ใส่ น้ำตาลใส่พริกใส่หยังเรียบร้อยแล้วเนาะรสชาติกำลังดีเลยค่ะบ่ต้องปรุงบ่ต้องใส่น้ำตาลเออบ่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มเลยนะคะพี่น้องมาค่ะมามากินเป็นหมู่แม่บ้านอเมริกานะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวกับพี่กับน้องเป็นข้าวเที่ยงนะคะมื้อนี้นะเป็นข้าวเตี๋ยวนะคะพี่น้อง มาค่ะมานะคะ โอ้หิวข้าวหิวข้าวพี่น้องบ่ายสองแล้วนะคะยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ค่ะพี่น้องเส้นหมี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะคะ อืมนะคะซดน้ำ ร้อนๆนะคะเนาะอากาศก็หนาวหนาวค่ะอากาศเจ็ดองศานะคะพี่น้องมื้อนี้นะคะฝนก็ตกตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ อืม อืมแซ่บพี่น้อง ดูเนื้อนะคะเนื้อตุ๋นนะคะ ตุ๋นเปื่อยดีดีค่ะเป็นกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะมื้อนี้ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลยค่ะโอ๊ยรสชาติกำลังดีนะคะ เนื้อตุ๋นตุ๋นมื้อวานนี่นะคะให้พ่อบ้านกินนะคะเป็นสตูเนื้อมื้อวานนะคะ น้ำสตูเนื้อก็มาเฮ็ดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวต่อนะคะเนาะ โอ้กำลังแซ่บเลยค่ะเนื้อ เนื้อเปื่อยดีดีค่ะพี่น้อง อืม อืมเบิ่งพี่น้องเนื้อเปื่อย ตุ๋นดีดีค่ะ อืม แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บอีหลี พ่อบ้านก็บ่กินเผ็ดนะคะ ก็เลยเฮ็ดเป็นตุ๋นที่จริงนะเนื้อเนื้อส่วนนี้นะคะเฮ็ดพะแนงแซ่บแซ่บเลยค่ะ เฮ็ดพะแนงเฮ็ดแกงเผ็ดนี่แซ่บอีหลีค่ะ อืม <coughs> โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง หิวข้าวนะคะหิวข้าวหิวข้าวหลายนะคะมื้อนี้ เว้ากับพี่น้องนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ก็เลยหิวข้าวหิวข้าวเที่ยงหิวข้าวเที่ยงก็เลยกินข้าวเตี๋ยวแทนนะคะมื้อนี้โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ อื้อฮือ แซ่บหลายแซ่บหลายนะคะ ข้าวเที่ยงของพี่นิ้งนะคะแม่บ้านอเมริกานะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะมื้อนี้ อื้อฮือ แซ่บคักแซ่บคักนะคะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ หอมหอมหอมยาจีนบ่ได้กินเนื้อ บ่ได้กินข้าวเนื้อเลยค่ะพี่น้อง แซ่บคักอีหลีค่ะ อืม อืม นะคะ แซ่บแซ่บแซ่บใส่เห็ดหอมนำนะคะ จนใส่เห็ดหอมนะคะ แซ่บ แซ่บคักแซ่บคัก <chuckles> อืม กินคำใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ กินคำใหญ่ๆแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ กับข้าวเฮ็ดเองมันก็แซ่บจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีนะคะกับข้าวเฮ็ดเองเลยนะคะ อืม อื้อฮือ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม สดร้อนๆเนาะ บ่มีโหระพาค่ะ บ่ได้ซื้อโหระพามาเนาะ โอ้ยยามนี้ก็บ่มีโหระพากินนะพี่น้องบ่ทันได้ปลูกผักเทื่อเป็นอากาศเป็นหน้าหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ เดี๋ยวหน้าสปริงมาก็สิได้ปลูกผักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บคักแซ่บคักนะคะ สมอยากอีหลีค่ะไม่เมื่อยไม่เมื่อยอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะแต่กินแซ่บอีหลีค่ะ อืม อืม เนื้อเปื่อยพี่น้อง เนื้อตุ๋นนะคะ แซ่บ อืม แซ่บแซ่บแซ่บนะคะ พาพี่น้องนะคะ มาเป็นหมู่กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ มึงดูว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งแม่บ้านอเมริกาสิใช้เวลากินจักนาทีนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็เจ็ดนาทีกว่าแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งนะคะ มาดูว่าสิกินได้จักนาทีนะคะ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บนะคะ โอ้ยแซ่บแซ่บนะคะ แซ่บหลายแซ่บหลายนะคะ อืม อืม แซ่บคักเลย พี่น้องได้หยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องได้หยังกินเนาะค่ะ บอกในเด้อค่ะว่าได้หยังกินนะคะ แชร์มาแชร์มาค่ะ อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บนะคะ อืม น้ำซุปนัวค่ะพี่น้อง อืม น้ำซุปจั่งซี้เลยพี่น้อง โอ้ยอยากให้มากินนำเด้ น้ำซุปแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย อือหือ แซ่บแซ่บแซ่บ ฮู้แล้วฮู้แล้วว่าวันเกิดนี่สิเฮ็ดหยังให้ลูกกินนะคะ อืมฮู้แล้วฮู้แล้วเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนี่แหละค่ะให้สู่ลูกสู่หลานกินนะคะ อืม อือฮึ อืม แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี อืม กับข้าวเราเฮ็ดเองนะพี่น้องเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองแซ่บ แซ่บอีหลี อืม ใกล้เบิดแล้ว อืมค่ะ เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นพี่น้องเนื้อตุ๋นค่ะ อืม โอ้ยแซ่บ หยุดบ่อยู่เลยพี่น้อง อืม หยุดบ่อยู่เลยสงสัยสิได้ซดน้ำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บนัวนัว บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลยใส่แต่พริกป่น กับน้ำส้มค่ะพี่น้อง เอาน้ำตาลซ้อนน้อยๆมาหั่นพอตัดเนาะค่ะเนาะพอตัดเปรี้ยว อืม อ๋อแซ่บแซ่บแซ่บ อือ อืมค่ะ อืม คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็รบกวนพี่น้องนะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินนะพี่น้องค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามแม่บ้านอเมริกานะคะ ความเป็นอยู่นะคะ แบบบ้านๆวิดีโอกับแบบบ้านๆนะคะ พี่น้อง ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ จับ จูงกันไปดึงกันไปให้ถึงที่หมายนะคะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หนิงนำด้วยนะคะเด้อ ก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะมาเบิ่งว่าพี่หนิงสิได้หยังกินนะคะยามเที่ยงนะคะ อยู่ผู้เดียวง่อมๆนะคะ ว่าได้หยังกินนะคะก็มาคอยเบิ่งมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า